จับตาในวันพรุ่งนี้ครับว่าการประชุมเนี่ยของ 8 พรรคร่วมรัฐบาลพรรคก้าวไกลที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยยังเสนอชื่อของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือไม่ แต่แน่นอนครับว่าคุณพิธาเขาได้บอกไปอยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยต้องเสนอชื่อคุณทิมพิธาอีกหนึ่งรอบ โดยที่อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับในการต่อสู้ของพรรคก้าวไกลในการเสนอชื่อคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งสมรภูมิในการแก้ไขรัฐธรรมนูญม.272 ที่เป็นการปิดสวิตช์สว ซึ่งหลายฝ่ายนะครับเขาก็บอกว่าอันนี้ยิ่งยากยิ่งกว่าการที่จะไปขอเสียงให้คุณพิธาเป็นนายกเสียอีก โดยแหล่งข่าวนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเสนอชื่อคุณทิมพิธาเนี่ยมีอยู่2ด่านหลักๆนั่นก็คือ การสกัดไม่ให้เสนอชื่อคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งโดยอ้างข้อบังคับของสภานะครับ ถ้างั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเสนอชื่อคุณทิมพิธาอีกรอบนึงนะครับอีกเทอมหนึ่งนั่นก็คือช่วงของเดือนธันวาคมซึ่งประเทศอาจจะรอไม่ไหว แต่แน่นอนครับสิ่งที่น่าจับตานั่นก็คือว่าการที่เสนอชื่อ นายกรัฐมนตรีที่เป็นแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ไม่มีอะไรการันตีนะครับว่า เขาจะโหวตให้เพราะเนื่องจากว่าเงื่อนไขของสว บางคนเนี่ยออกมาพูดชัดเจนแล้วครับว่าถ้ามีพรรคก้าวไกลอยู่ในสมการของร่วมรัฐบาลเขาก็ไม่โหวตให้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมาดูครับว่าทีท่าของ8พรรคร่วมเนี่ยจะเอายังไงแต่ล่าสุดเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าให้พรรคก้าวไกลเนี่ยปลีกตัวออกมาเป็นฝ่ายค้านเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรก็ตามครับต้องมาจับตาดูว่าการตกลงเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปแล้วเกมการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยตกลงว่าหน้าตาของรัฐบาลมันจะเป็นยังไงกันแน่